คนที่พยายามทำลายชื่อเสียงน้องจะแพ้ภัยตัวเองไหมอ่ะดูซิ ตอนนี้ใช่ไหม แพ้ภัยไหมพระสังฆราชถ้าเขาคิดไม่ดีกับน้องอ่ะถ้าขึ้นไพ่พระมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษครับแพ้ภัยแน่นอนเนี่ยถ้าขึ้นไพ่ใบนี้มานะพี่อ้นนะถ้าน้องคิดถ้าเขาคิดไม่ดีกับน้องเราหรืออะไรกับเราเนี่ยหรืออะไรกับอะไรก็แล้วแต่ถ้าขึ้นไพ่พระมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษทันที นะครับเพราะไพ่ใบนี้ทำได้อย่างเดียวคือความดีครับผมบอกเลยเพราะน้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่แล้วทำบาปไม่ขึ้นทำแล้วกรรมตามมันตาเห็นแต่ถ้าใครคิดไม่ดีกับน้องอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ย้อนกลับครับถ้าขึ้นไพ่ใบนี้นะสบายใจได้น้องเอาตัวรอดได้แน่นอนคนที่คิดไม่ดีสี่ไม้เท้า ความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นจิตใจเข้มแข็งมากลูกสาวนะครับใบที่สามแบบ Devil เนี่ยคนที่คิดไม่ดีชัดเจนครับ เนี่ยมันทานกันอยู่ มันทานกันอยู่ทุกอย่างคนที่คิดไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับพอมีไพ่ใบนี้มามัน ล้างได้หมดไพ่พระมันล้างสิ่งไม่ดีแบบได้หมดครับ แพ้ภัยตัวเองแบบแน่นอนผมบอกเลย ขึ้นไพ่พระสังฆราชมา น้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาอยู่แล้ว ตรงนี้แพ้ภัยตัวเอง